ระวังกันดีระวังกันดีน้องกัน
ลองลองนะ
กันหลบหลบหลบ
แล้ว
เข้าหมดเลยเหรอ
จอร์จ
อันนี้อันนี้
เอ พี
อันนี้รอบนี้ผัดไข่มะระนะครับเดี๋ยวรอบนี้
บอส
เอาแล้ว
บอสอยู่ปะล่ะ
เดี๋ยวบอสบอสเข้าเหรอ
ถุงถุงไม่แม่ห้อยฝั่งนี้นะมันไข่มันจะได้
ผมโดนกระทะไง
ไม่เหรอ กลาง
ทำการก็
โอ้
ช้อนกลางอยู่
เซียนขนาดเลยวะ
มันเหลือ
นี่ เซียนเซียน
ไม่มันยังไม่รับอ่ะ
เซียนมากเลยวะ
แต่รู้ไปจะกินช้อนนี้แล้วเอาช้อนเดียวกัน
กี่ใบ
ตกใจหมด
เอาเลยเอาเลยกินแล้วให้มันหมดนะ
กินรอเลยก็ได้ไม่ใช่แค่
กี่ใบแล้ว
เอาโหแล้ว
เออไป ผัดไข่มะระครับรุ่นตัวนี้นี่ผัดไข่มะระ
เหลือแต่แม่บ้านแม่บ้านเขาเข้ามาด้วยเปล่า
ข้าวหมดแล้วเหรอ
ป้าเขาทำความสะอาด
นี่ไง สั่งไว้เขาแล้วเนี่ย
ก็
สั่งข้าวให้แกหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวให้แกสั่งเอง
ของแกไม่
บอกแกพักเที่ยงก่อนก็ได้นะ
มาเลย
เออบอกที่ผมกินข้าวก่อนนะ
เฮ้ยมันต้องผัดมะระก่อนนะผมก็ลืม ใส่มัน
ไม่อันนี้ได้นะ
ต้องผัดให้มะระสุกก่อน
ฮะ
ต้องผัดมะระให้มันสุก
เอาผิดสูตรอีกแล้วผิดสูตรแล้วครับตอนนี้โอ้ ผิดสูตรผิดสูตร
ผัดให้มะระสุกก่อน
ตักไข่ออกก่อนไหม
รอรอไอ้ผัดไข่มะระก่อน
กินก่อนเลย
ตักไข่ออก
เอา
เออกินก่อนเลยอิ่มก่อนก็อิ่มเลยตักไข่ออกก่อน
ใครไม่รอก็อดกินแล้วไข่มะระ
เออ
นี่
ตักไข่ออกก่อน
กินเลยพี่รู้สึกกดดันถ้าเกิดรอพี่อ่ะ
ผิดสูตร ผิดผิดสูตรผิดสูตรผิดสูตร
กินเลยกินเลย
ผิดสูตรครับผิดสูตรครับต้องตักไข่ออกก่อน ตอนนี้ผิดสูตร
กิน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 ก่อนกินก่อน
ตอนนี้ผิดสูตรนะครับ ตอนนี้ตักไข่ออกแล้วผิดสูตรต้องผัดมะระก่อน
เฮ้ยลืมใส่กระเทียมด้วยโอ้โห
โอ้โห ผิดสูตรอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้ตาย
พี่ซื้อมาแล้วพี่ซื้อมาใหม่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่ แต่ไม่ไอ ของเก่าเขาเขาทิ้งหมดแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
โอ้ จะอร่อยไหมรอบนี้
ทิ้งเอาไปละเอาไปเอาให้พี่หน่อย
ไข่ด้วยไข่กับไข่
ไข่ไข่ไม่ต้องทิ้งไปก่อนเดี๋ยวพี่ ยังยังเดี๋ยวเรารอให้มันสุก
ผิดสูตรอยู่ผิดสูตร ดูครับรอรอรอคิวแล้วนะ
กินเลยไอ้กดดัน
รอคิวแล้วนะ
จะมาขอไหม แล้วไปเรียกเด็กมากินข้าวสิ
แม่บ้านบอกว่าให้กินก่อนเลย อีจอถ้ามันแตกมาทำไงอะพี่อะ
กินแล้วบอสพอไหมผมกลัวตักเยอะเกิน
กินเลยกินเลย
เนี่ยยายบ้านพี่
เดี๋ยวต้มจืด
ตักเยอะแล้วแล้วบอสกินไม่หมดไง
แต่ต้มมันจืดมันไม่ร้อน
เลย
เธออยู่นี่มานั่งข้างไอ้ปุ้ย
กินเลยกินเลยเดี๋ยวมันไม่ร้อนต้มจืดอ่ะ
กิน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 
ต้มจืดมันไม่ร้อนกินเลย
กินเลยกินเลยก็ครัวสั่งแล้ว อย่า อย่าลีลาครบรวม
นี่แล้วทีนี้
ช้อนกลาง
ใช่ให้มันสุกๆก่อนมันจะได้ไม่ขม
ปรุงก่อนไหม
ใส่ไข่ก่อน
ร้อนช้อนกลาง เบอร์
เผ็ดไหม
ไม่ตกละ
สุกยัง
สุดแล้ว
มันเขียวอยู่
มาต้องเยี่ยมกิน
อร่อยตรงนี้แหละคือวันหอย
ใช่ โอ้
เหลือก็เอาเข้า ร้านได้เลย
อีกอีก
แล้วหมา
ได้ไปอบ
สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
หวานเป็นพอ เรียบร้อยอื้อหือ